เคยไหมครับ อาการนั่งนิ่ง ๆ สักพัก แล้วพอจะลุกเท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละจริง ๆ จากที่เคยลุกได้แบบสบายๆ กลับกลายเป็นว่าต้องมีเสียง โอย ตามมาทุกครั้งไป บางทีก็มีเสียงข้อต่อกรอบแกรบแถมมาด้วย เหมือนตัวเราไม่ใช่ของเราแล้วยังไงอย่างนั้น มันไม่ใช่แค่การลุกจากเตียงที่แสนเย็นอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือการลุกจากเก้าอี้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ คือความท้าทายที่แท้จริง อาการแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วจู่ๆเราถึงกลายเป็นชาวนั่งก็โอยลุกก็โอยกันทุกคนเลยเหรอ คลิปนี้มีคำตอบครับ
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ หลายคนต้องเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้อย่างแน่นอนครับ การลุกจากโซฟาที่นุ่มเกินไป พอเราทิ้งตัวลงไปนานๆ โซฟามันก็จะยุบลงไปตามรูปทรงทำให้ตอนจะลุกต้องใช้แรงขาและลำตัวเยอะมาก บางทีเหมือนต้องค่อยๆไต่ขึ้นมา หรือแม้แต่การลุกจากพื้นหลังจากนั่งขัดสมาธิ หรือนั่งพับเพียบดูหนังไปสักพัก อาการชาที่ขาบวกกับอาการปวดเมื่อยทำให้เราต้องใช้เวลาในการลุกขึ้นมานานกว่าปกติ บางคนต้องค่อยๆ พยุงตัวเองขึ้นอย่างช้าๆ และอาการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่อยู่บ้านนะครับ เวลาไปร้านอาหารที่ต้องนั่งเก้าอี้เตี้ยๆ หรือตอนขึ้นรถ ตอนลงจากรถหรือแม้กระทั่งตอนจะใส่ถุงเท้า ทุกการขยับตัวก็เหมือนต้องทำสมาธิกันเลยทีเดียว อาการเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอครับ และมันคือสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหันมาดูแลร่างกายให้มากขึ้น
จริงๆ แล้ว อาการโอยที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ เพราะมันคือสัญญาณจากร่างกายที่กำลังบอกเราว่า กล้ามเนื้อและข้อต่อของเราเริ่มทำงานหนักขึ้นนั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับว่า ร่างกายของเราก็เหมือนเครื่องจักรที่ต้องได้รับการดูแล อย่างแรกที่ทำให้เราโอย มาจากน้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อที่เริ่มลดน้อยลงตามอายุ น้ำหล่อเลี้ยงนี้ทำหน้าที่คล้ายๆ น้ำมันหล่อลื่นในเครื่องจักรครับ ตอนเรายังเด็กมันมีเยอะทำให้ข้อต่อเราขยับได้คล่องแคล่ว แต่พออายุมากขึ้น น้ำมันนี้ก็ลดลงทำให้ข้อต่อต่างๆ มันเริ่มฝืด พอเรานั่งอยู่นานๆ ข้อต่อก็ยิ่งแข็งตัว พอลุกขึ้นมาทีก็เลยต้องมีเสียงโอยเป็นการเตือน อย่างที่สองที่หลายคนอาจมองข้ามคือเรื่องของกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงลง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อช่วงท้องและหลังที่ช่วยพยุงตัว ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งาน กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะค่อยๆอ่อนแรงลง ลองคิดดูว่า ตอนจะลุก คุณต้องใช้แรงแขนช่วยพยุงตัวเองหรือเปล่า นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่กล้ามเนื้อกำลังบอกว่า ฉันไม่ค่อยมีแรงแล้วนะ อย่างที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น แรงโน้มถ่วงและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทำให้ข้อต่อโดยเฉพาะหัวเข่าต้องรับภาระมากขึ้นในทุกการเคลื่อนไหว ยิ่งนั่งนานๆ แรงกดทับก็จะสะสม พอจะลุกขึ้น กล้ามเนื้อก็ต้องออกแรงมากขึ้นเป็นพิเศษ ยิ่งถ้าเรามีกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอ ก็ยิ่งทำให้การลุกขึ้นมาเป็นเรื่องยากเข้าไปอีก และสุดท้าย การใช้งานที่ไม่ถูกต้องหรือการนั่งนานเกินไป ก็อาจทำให้เกิดอาการเจ็บปวดเล็กๆ น้อยๆ ในข้อต่อได้ ซึ่งอาการเจ็บปวดนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกขยับตัวได้ลำบากครับ
แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะอาการแบบนี้เราสามารถบรรเทาได้ด้วยตัวเอง อันดับแรก พยายามขยับร่างกายบ่อยๆ ครับ ถ้าต้องนั่งทำงานนานๆ ลองตั้งนาฬิกาเตือนไว้ก็ได้ครับ ให้ลุกขึ้นยืนทุกๆ ชั่วโมง หรือยืดเส้นยืดสายเล็กน้อยระหว่างวัน แค่ยืนขึ้นและยืดแขนยืดขาเบาๆ ก็ช่วยได้มากแล้วครับ อันดับที่ 2 ก็คือ การออกกำลังกายเบาๆ เน้นการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อส่วนที่ช่วยพยุงตัว และกล้ามเนื้อรอบๆข้อต่อ การเดินเร็ว ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและข้อต่อ นอกจากนี้การทำท่าง่ายๆ อย่างเช่น ท่ายืดหลัง หรือท่ายืดข้อต่อต่างๆ ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณกลับมาคล่องตัวขึ้นครับ อันดับที่ 3 การเลือกท่านั่งที่เหมาะสมก็สำคัญนะครับ พยายามนั่งให้หลังตรง อย่าทิ้งน้ำหนักลงที่จุดใดจุดหนึ่งมากเกินไป ลองหาหมอนรองหลังมาช่วยก็ได้ครับ อันดับที่ 4 อาหารและการพักผ่อนก็เป็นกุญแจสำคัญครับ อาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดี อย่างเช่น นม ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียวเข้มและไข่ไก่ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรง การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอตลอดวัน ก็ช่วยให้ข้อต่อของเราทำงานได้ดีขึ้นครับ และสุดท้าย การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ ช่วยให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเอง และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับ เห็นไหมครับว่าอาการโอยไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว มันเป็นแค่สัญญาณเล็กๆ จากร่างกายที่กำลังบอกว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่เราต้องดูแลตัวเอง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ก็จะช่วยให้คุณกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วอีกครั้ง เพราะไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราก็ยังสามารถดูแลตัวเองให้แข็งแรง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขได้นะครับ
อย่าปล่อยให้เสียงโอยกลายเป็นเพลงประจำตัวนะครับ เพราะอาการนี้เป็นแค่สัญญาณเตือนให้เราหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นแค่นั้นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ นั่งก็โอย ลุกก็โอยกันบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ว่ามีท่าลุกท่าไหนที่ยากที่สุดในชีวิต แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ